สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์เยอะแยะเลย มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ อืมนะตัวแรกนะครับก็คือเจ้าเป็ดนะครับ duck นะครับก็คือเป็ด อืมมีไฟด้วย เอาวิ่งโชว์เพื่อนๆหน่อย
Duck.
อืมวิ่งถอยไปถอยมา ปลานิโม
Fish.
อืม ว้า นี่เจ้า godzilla อืม
Godzilla.
godzilla ต้องสู้กับเจ้านี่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 สู้กับเจ้าคองกอริลลานี่ อืม
King Kong.
โอ้ยยังไม่ทันสู้เลย ล่วงมาแล้วนะครับเจ้ากอริลลา นี่มีตา นี่อันนี้เจ้า buffalo วิ่งเร็วไหม
Buffalo.
Okay.
dinosaur เอา ขาเข้าไป นี่
Brachiosaurus.
แล้วก็เจ้า crocodile
Crocodile.
นี่ crocodile
Okay.
zebra dog สุนัข
Dog.
elephant ช้าง
Elephant.
นี่นี่ก็ dog นี่ก็ dog อีกหนึ่งตัวอ่าโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ